สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวลัคนาราศีตุล ช่วง 16 ถึง 31 สิงหาคมนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าความรักของชาวตุลจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยคือดาวศุกร์ด้วยนะคะไปเล็งกับดาวเสาร์ ก็หลายๆท่านก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักนะคะ เพราะศุกร์กับเสาร์เนี่ยคู่สิ้นศัตรูอยู่แล้ว นะคะ ในหลายๆท่านก็ระวังผิดใจกันนะคะ คู่รักครอบครัวก็อาจจะมีเหตุในเรื่องของการผิดใจกันในเรื่องของ คนรอบข้างก็ได้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังเช่นกัน หรือเป็นเรื่องของ ภายในครอบครัวนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าต่อให้คุณ เป็นคู่ที่มีปัญหาอยู่แล้วสำหรับคนที่มีประเด็นเนี่ยก็ต้องยิ่งระมัดระวังใหญ่นะคะ ก็ต้องยิ่งระมัดระวังใหญ่ในเรื่องของ ความรักนะคะ ระวังในเรื่องของความรักทีนี้เรามาดูกันนะ ส่วนชาวโสดค่ะ ถ้าชาวโสดคุณอาจจะมีโอกาสเนาะ อาจจะมีโอกาสในเรื่องของ รักทางเลือกใหม่ แต่ก็ต้องให้เช็คโปรไฟล์ดีๆด้วยนะคะ รักทางเลือกใหม่ได้ หรืออาจจะมีโอกาสได้พบรักลักษณะที่บอกว่า คนที่เคยห่างไกลไกลกันมากไปแล้ว เพื่อนเก่าอะไรอย่างนั้นก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าชาวราศีตุล ช่วงนี้ชะตาชีวิตของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ดาวศุกร์คือดาวตัวแทนการเงินและดาวตัวแทนความรักนะคะ ช่วงนี้เรื่องของเงินเงินทองทองบางท่านน่ะจริงๆแล้วนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินบางท่านอาจจะมีในเรื่องของโชคเงินเก่าๆอะไรเก่าๆได้นะคะ ตรงนี้ ทีนี้ค่อยมาดูกันในเรื่องของความรัก เรื่องของการเงินการงานค่อยไปว่ากันนะคะ ค่อยไปว่ากัน ชาวราศีตุลค่ะ ภายในครอบครัวอาจจะมีปัญหาในเรื่องอาจจะมีในเรื่องของ กับคนอื่นก็ได้ หรือกับงานได้นะคะ ในเรื่องของงาน ในเรื่องของช่องทางการเงินนะคะ อารมณ์ประมาณนั้น หรือแม้แต่ถ้ามีค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับบ้านนะคะ ไปเกี่ยวข้องกับบ้านได้ไหมได้นะคะของชาวราศีตุลก็หรืออารมณ์ประมาณว่าช่วงนี้ให้เรามาระวังในเรื่องของอะไร ดาวประจำตัวของคุณเป็นเล็งเสาก็ระวังสุขภาพร่างกายนะคะ ระวังสุขภาพร่างกาย หรือบางท่านดีไปเลยตรงที่ว่าคุณกำลังจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นอยากจะทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ไหม ได้นะคะ หรืออยากจะปัดฝุ่นความคิดเก่าๆงานเก่าๆงานเดิมๆอย่างเงี้ยลองมาสร้างใหม่งานที่เคยหายจากคุณไปแล้ว งานที่คุณ drop ลงไปแล้ว อันนั้นก็ได้ด้วยค่ะ นะคะ ส่วนในบางเคสจะมีปัญหาในสายงาน นะจะมีปัญหาในสายงาน ปัญหาตรงนี้อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของ เรียกว่า อารมณ์ประมาณอยากจะ move on อารมณ์ประมาณว่าเอ๊ะฉันอยากจะมีทางเลือกใหม่ๆอารมณ์ประมาณนั้นนะคะบางท่านมีปัญหาในสายงานแต่เนื่องด้วยว่าตัวเองก็ยังพัวพันกับงานเก่าๆงานเดิมๆอยู่นะคะบางทีก็เรียกว่า ใจอยากจะ move บางทีก็ move ไม่ได้นะคะแต่บางท่านอยู่ดีๆนะคะมีเรื่องเกิดปัญหาที่มันคับข้องใจปัญหาที่มันกินแหนงแคงใจกันสะสมนะคะมามองว่ามันเป็นปัญหาสะสมบางทีก็อาจจะตัดสินใจจริงๆว่า ฉันก็ move on ดีกว่านะคะอารมณ์ประมาณนั้นช่วงนี้ชาวราศีตุลจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของบ้าน นะคะบ้าน หรือมีในเรื่องของการทำบ้านได้นะคะการเงินอาจจะไปตกตำแหน่งการทำบ้านได้การบูรณะบ้านได้ได้ทั้งนั้น นะคะ ส่วน คู่รักครอบครัวเนี่ย มีอีกหนึ่งเรื่องก็คือบริวารรอบด้าน นะคะบริวารรอบด้าน นะคะบริวารตรงนี้ใครก็ได้ที่เป็นบริวารนะคะญาติห่างๆก็ได้นะคะบริวารรอบด้านก็ช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของปัญหาบางปัญหา นะคะปัญหาบางปัญหาปัญหาอาจจะไปเกี่ยวข้องกับ ทรัพย์สินอารมณ์ประมาณนั้น นะคะปัญหาไปเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินแต่ชาวราศีตุลก็ยังมีโอกาส นะคะก็ยังมีโอกาสในเรื่องของโชคอยู่นะเพราะอย่างน้อยๆดาวประจำตัวของคุณเป็นสถิตภพลาภะนะคะก็ยังได้ดาวอาทิตย์นะคะยังได้ดาวอาทิตย์มาเป็นเกษตรด้วยนะคะเป็นเกษตราธิบดีด้วยคุณก็อาจจะมีโอกาสมีโชคได้นะคะ มีโชคจากการ บุกเบิกการทำอะไรใหม่ๆงานใหม่ๆได้ไหมได้นะคะงานใหม่ๆการบุกเบิกสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น หรือ เขาเรียกว่าการพลิกผันการพลิกร้ายการที่เราไปเจอปัญหาอะไรแล้วเรามีช่องทางงานอีกหนึ่งงานอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นโอกาสของคุณนะคะของชาวราศีตุล ส่วน ในบางท่านอาจจะมีเหตุในเรื่องของการเดินทางนะ คะช่วงนี้อาจจะมีเหตุในเรื่องของการเดินทางการเดินทางตรงนี้ได้ทั้งไกลทั้งใกล้นะคะ ชาวราศีตุลช่วงนี้ในเรื่องของ จะมองแบบนี้บางท่านมีโอกาสในเรื่องของค่าใช้จ่าย บริวารนะคะบุตรบริวารนอกเหนือจากบ้านหรือมีปัญหากับ ผู้ใหญ่ไปเลยก็ได้นะคะมีปัญหากับผู้ใหญ่ไปเลยหรือบางท่านอะทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือน นะคะ จะมองว่าจะออกก็ออกไม่ได้คุณรอเงินอะไรอยู่หรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะของชาวราศีตุล สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของความรักค่ะนะคะสำหรับใครก็ตามที่มีปัญหาในเรื่องของความรักให้ระมัดระวังมากๆการผิดใจกันการไม่เข้าใจกันการไม่เข้าใจตรงนี้มันเป็นการไม่เข้าใจแบบอาจจะค่อนข้างรุนแรงหรืออยู่ดีๆมีเรื่องเกิดนะคะอยู่ดีๆมีเรื่องเกิดละจากปัญหาความรักที่มันก็ไม่ค่อยจะโอเคละสำหรับคนที่มีปัญหานะและอยู่ดีเรื่องเกิดขึ้นมาเนี่ยเรื่องอะไรตรงนี้มันอาจจะเป็นเรื่องอะไรสำหรับคุณกับเขาในใจหรือมันอาจจะเป็นในเรื่องของลักษณะที่ว่าคุณอาจจะรู้สึกได้ว่าเขามีอะไรแปลกๆหรือเขามีอะไรปกปิดปิดบังคุณก็ได้ นะคะ ตรงนี้ ปัญหามันก็เกิดเรื่อง หรือคนที่คุณคบ เขาคบซ้อน ถ้าเขาคบซ้อนคุณก็รู้สึกได้อะว่าปัญหาตรงเนี้ยมันไม่ได้แก้ไขเลย เขาไม่คิดจะแก้ไขหรือเขาไม่ได้คิดจะตัดสินใจ อะไรเลยนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะความรักแบบนี้มันก็ไม่มีความคืบหน้าหรอก มันก็ไม่มีความสุขหรอก มันเป็นความสุขแบบ สุขๆดิบๆอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ไม่ส่งผลอยู่แล้วสำหรับคุณ ก็เลยมองในมุมมองว่าชาวราศีตุลอาจจะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง อาจจะ เลือกที่จะ ในเมื่อเขาไม่ยอมชัดเจน เราอาจจะเลือกที่จะเอาตัวเองออกมาจากความรักตรงนี้ ออกมาจากวังวนหรือออกมาจากสถานการณ์ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้นะคะ และในหลายท่านอาจจะมีเกณฑ์การตัดสินใจที่ห่างกันจริง ๆ ก็คือการจบกันจริง ๆ ด้วย นะคะ เพราะเรามองว่ามันน่าจะมีเหตุอะไรบางอย่างที่ต้องตัดสินใจแล้วแหละ มาดูนะคะ โอ้ โอ้ เหมือนกันเลยค่ะ จะมองว่าเขาคบซ้อนน่ะ จะมองว่าเขามีคนอื่น ที่เขาก็อาจจะไปคุยแล้วเขารู้สึกถึงความสบายใจ หรืออารมณ์ประมาณว่าอารมณ์พาไปอ่อนไหว หรืออารมณ์ประมาณว่าพึงพอใจในการกระทำของตัวเอง หรืออารมณ์ประมาณว่าเขาพึงพอใจกับอีกหนึ่งคนได้ นะคะ ตรงนี้ หรือแม้แต่กระทั่งว่าปัญหาระหว่างคุณกับเขามันอาจจะเป็นปัญหาของคนรอบข้าง ที่มันเป็นอุปสรรคหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ ที่ทำให้เขารู้สึกได้ว่า ระหว่างเขากับคุณอ่ะ มันเป็นการคบกันแบบไม่สนิทใจ เขาต้องการ move on ไหมก็จะมองในมุมมองว่าเขาก็อาจจะอยากจะต้องการ move on นะคะ แล้วก็ไอความต้องการของเขาอะตรงนี้มันมีบุคคลอื่นเข้ามาแล้ว มันไม่ใช่ไม่มีนะคะมันมีบุคคลอื่นที่เขาไปพูดคุยอะไรก็แล้วแต่ นะคะก็เลยจะมองแบบนี้ว่า มันอาจจะเป็นจังหวะ ของคนเราที่ความรักมันมาถึงทางตัน พอมาถึงทางตันตัวเขาเองกลับไปมีทางเลือกอื่น ที่เขาคาดหวังว่ากับทางเลือกอื่นนั้นน่ะ มันน่าจะมีอะไรที่ เขาคาดหวังไว้ดี เขาอาจจะคาดหวังไว้สูง เขาอาจจะคาดหวังว่ากับทางเลือกอื่นนี่สามารถสร้างอนาคตกันได้ นะสามารถสร้างอนาคตกันได้ก็ได้ มันเป็นการตัดสินใจของเขาโดยปริยาย มันเป็นการตัดสินใจที่บอกว่าถ้าเขาหมดไฟ จะมองว่าเขาหมดไฟและความรักมาถึงทางตันด้วยนะครับ การตัดสินใจอะไรใดๆเนี่ย เป็นการตัดสินใจโดยที่ มันเป็นทางเลือกจริงๆนะคะ จะมองว่าเป็นทางเลือก แล้วอีกหนึ่งสิ่งค่ะ ชาวราศีตุลรอเขามาเคลียร์ใจกับคุณรอ ถ้าคุณรอเขามาเคลียร์ใจกับคุณเนี่ย กลับมองว่าเขาไม่ได้สนใจที่จะเคลียร์ใจกับคุณ แต่เขากลับไปสนใจให้ค่ากับอีกหนึ่งคนที่เขาไปคุย นะคะ คุณบอกว่าถ้ามันจะต้องจบล่ะ ในใจของคุณลึกๆคุณจะอาจจะรู้สึกแบบนี้ถ้ามันจะต้องจบล่ะ ถ้าเราจะถอยตัวเองออกมาล่ะมันจะสบายใจกว่าไหมนะคะนั่นคือความในใจของคุณหรือคุณจะรู้สึกว่าถ้าความรักตรงนี้มันเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยแล้วมันมาถึงทางตันแล้วจริงๆคุณอาจจะตัดสินใจเว้นระยะห่างคือจบจริงๆก็ได้นะคะแต่เรามองว่าตอนนี้ในใจของคุณคุณต้องการห่างละ นะหรือคุณอาจจะรู้สึกว่า ความรักตรงนี้มันอาจจะมีการเบื่อหน่ายกันและกันมันเป็นการคุยกันไม่เข้าใจมันเป็นการคุยกันไม่รู้เรื่องมันไม่มีเหตุและผลที่ในการคุยกันนะคะแล้วมันมีในเรื่องของบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวอีก ตัวตนของคุณคุณก็อาจจะตัดสินใจห่างจริงๆค่ะนะคะเพราะว่าความรักใดๆแล้วตอนนี้มันส่งผลแล้วแหละว่ามันไม่ดีขึ้นเลยมันวนลูปเดิมนะคะมันไม่มีการแก้ไขคนหนึ่งพยายามคนหนึ่งอึดอัดแต่อีกหนึ่งคนไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรเนี่ยค่ะจะมองแบบนี้ว่าชาวราศีตุลเองนี่แหละนะคะอาจจะตัดสินใจก็ห่างเหอะอารมณ์ประมาณนั้นนะ อารมณ์ประมาณว่า มันก็ท้ออ่ะมันไม่เชิงห่างด้วยล่ะมันเชิงท้อด้วยมันเชิงไม่อยาก จะรับรู้อะไรใดๆเลยอ่ะไม่อยากจะรับรู้ถึงปัญหา อยากจะอยู่นิ่งๆอยากจะอยู่เงียบๆขอเว้นระยะห่างเงียบๆไม่อยากจะพยายามอะไรละนะคะ <coughs> กักค่ะ กักแต่ไม่แสดงอะไรที่มันดีขึ้น ใครที่ยังไม่ได้ห่างเขาอาจจะกักคุณใครที่ห่างแต่ยังไม่ได้จบต้องบอกแบบนี้เขาอาจจะกักคุณแต่ไม่ได้ทำอะไรให้มันดีขึ้นนะคะกักไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ นะคะอารมณ์ความพึงพอใจในการจะกัก ส่วนในบางเคสนะคะในบางเคสเขามองอนาคต เขามองอนาคตกับคนที่เขาไปมีใจมีความผูกพันนะคะว่ากับคนคนนั้นเขาอาจจะทำการเปลี่ยนแปลง ใจเขาได้เปลี่ยนแปลงชีวิตความเป็นอยู่เขาได้หรือเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตของเขาได้ อยู่กันนะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะโดยที่ไม่สนใจจะกลับมาติดต่อกันกับคุณหรือไม่สนใจที่จะสื่อสารอะไรใดๆกับคุณก็ได้ นะคะต่อให้เขาไม่ได้กลับมาก็หมายถึงว่าเขาก็ไม่ได้ต้องการจะสื่อสาร มองเห็นว่าไม่น่าจะมีการสื่อสาร นะคะตรงนี้หรือเขารู้สึกว่าถ้าจะมาสื่อสารอะไรกับคุณอ่ะมันก็ไม่ได้ทำให้ใจของเขาเปลี่ยนแปลงเพราะใจของเขาอ่ะมันตั้งใจละมุ่งมั่นละหรือใจของเขา อารมณ์ประมาณว่าเขามีทางเลือกละ นะคะจะมากลับมาเปลี่ยนจะกลับมาเป็นแบบเดิมมันคงไม่น่าจะใช่นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฝั่งคุณนะอาจจะเว้นระยะห่างจริงแต่ฝั่งเขาอาจจะต้องการจบแต่บางท่านก็จบแต่ก็ยังกักนะคะบางท่านจบจริงค่ะแต่ก็ยังกัก นะคะกักดูอย่างนั้นแหละกักแล้วก็ไม่ทำอะไรนะคะกักแล้วก็ไปมีทางเลือกอื่นอารมณ์ประมาณนั้นเผื่อว่าเดี๋ยวทางเลือกอื่นเอ๊ะโลเลไม่แน่ใจว่าวันข้างหน้าจะไปกันได้ไปกันไม่ได้ก็อาจจะมีการแบบว่าติดต่อคุณอะไรอย่างนั้นนะคะนั่นคือความในใจของเขาในบางท่านที่กักนะคะมีโอกาสในเรื่องของกักด้วยนะ คือถ้าทางเลือกอื่นที่เขาเลือกแล้วมันยากอ่ะ เนี่ยค่ะจะมองว่าเขาก็จะวนกลับมาหาคุณอารมณ์ประมาณนี้เลยนี่คือหนึ่งคนที่กักส่วนคนที่แบบว่า เลือกแล้วไปแล้วเขาก็คาดหวังแล้วว่ากับทางเลือกอื่นนั้นอ่ะมันอาจจะมีอะไรที่ มีเรื่องของบางสิ่งบางอย่างที่ส่งผลส่งอนาคตหรือส่งผลความก้าวหน้าในชีวิตของเขา แล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่อง แปลกตรงที่ว่าบางท่านคนของคุณเขามีใครไม่ทราบได้ที่อยู่ในใจของเขาที่เป็นทางเลือกคนเลือกคนเก่าของเขาได้ด้วยนะคะ ถ้าความรักมันยากจะไปต่อจริงๆถ้าความรักมันมีแต่ผลประโยชน์ร่วมกันถ้าความรักคุณต้องได้แค่เสียใจ นะคะ คุณอาจจะต้องตัดสินใจเลือกที่ว่าจะปล่อยตัวเองเป็นอิสระดีกว่ามาจมกับความรักแล้วมันเป็นทุกข์นะคะอารมณ์ประมาณแบบนั้น อยากจะปลดปล่อยตัวเองแล้วอ่ะอยากจะมีความสุขกับตัวเองแล้วค่ะไม่อยากจะจมกับความรักแล้วมันเบื่อมันเซ็งกับปัญหานะคะแล้วก็มันไม่ได้มีอะไรที่มันดีขึ้นเลยคุณอาจจะรู้สึกว่าถ้าคุณจะตัดสินใจห่างตอนนี้หรือจะตัดสินใจต่างคนต่างอยู่ตอนนี้มันกลับเป็นอะไรที่ว่า มันดีกว่าไหมเรายังมีเวลาที่เราจะไปทำอะไรนู่นนี่นั่นได้นะคะเราจะได้ไม่ต้องมาเครียดมานั่งคิดมากในเรื่องของความรัก ส่วนใครที่คาราคาซังกักกันนะ ไม่ยอมปล่อยกันไปไหนนะแต่ความรักไม่ได้ดีขึ้นเลยค่ะ นะคะตรงเนี้ยยังคาราคาซังกันอยู่แต่มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยอะนะคะก็เลย จะมองในรูปแบบของตุลถ้ากัก แล้วไม่มีอะไรดีขึ้น ยังส่งผลเสียให้กับคุณอีก คุณก็คาดหวังว่ามันจะดีขึ้นนะเนี่ยแต่ก็ยังมองในวนลูปเดิมค่ะ บางท่านก็คาดหวังจะดีขึ้น นะบางท่านว่า หรืออารมณ์ประมาณแบบนี้ก็ได้คุณยังตัดกันแล้วแต่ยังตัดไม่ขาดอย่างเงี้ยนะคะยังตัดไม่ขาดคุณก็คาดหวังว่าเขาจะมีอะไรที่มันเขากลับมาทำตัวให้มันดีขึ้นนะคะแต่ก็ยังมองในรูปแบบว่าณปัจจุบันมันก็ยัง ยังเข้าข่ายเดิมๆยังเข้าข่ายวนลูปเดิมนะคะแต่ถ้าลองใช้ความพยายามกันต่อล่ะ พยายามไปเรื่อยๆ ทุกข์ก็ต้องพยายามนะคะอารมณ์ประมาณทุกข์ก็พยายามเพราะยังไงก็มองเห็นว่าคุณอ่ะยังไม่ปล่อยวาง นะคะทุกข์ก็พยายามก็ไม่แน่ค่ะนะคะก็ไม่แน่มันก็อาจจะได้กลับมาที่มันมองเห็นว่ามันก็น่าจะมีอะไรดีขึ้นแต่มันจะเป็นผลประโยชน์ หรือคุณอาจจะอยู่ในสถานะของรักสายเปย์ รักที่เขาหวังผลประโยชน์กับคุณก็ได้ แต่ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าอยู่ดี ในช่วงนี้ ชาวโสดจะมีโชคนะเนี่ยตุล ดาวประจำตัวของคุณ ไป สถิตภพลาภะอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์นะคะเป็นคู่สัมพลด้วยเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะคุณอาจจะมีโชคบางสิ่งบางอย่าง นะคะ ชาวโสดมีโชคค่ะ บางท่านได้ จะมองเห็นว่าอาจจะมีโอกาสในเรื่องของความรัก นะอาจจะมีโอกาสในเรื่องของความรักรักทางไกล นะคะรักแบบยังมองไม่เห็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องหวังผลน่ะแต่มันเป็นความรักเกิดขึ้นนะคะชาวตุล ก็ต้องใช้ระยะเวลาดู มันอาจจะเป็นความรักที่ทำให้คุณรู้สึกคุยกันแล้วสบายใจ คุยกันแล้วถูกคอ นะคะ คุยกันแล้วดี หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ที่คุณมีสองตัวเลือกที่คุยนะคะที่คุณกักไว้อยู่ที่คุณก็ยังไม่พร้อมจะชัดเจนกับใครคนใดคนหนึ่งอารมณ์ประมาณแบบนั้นนะอารมณ์ประมาณว่าก็คุยกันแบบนี้แหละสบายใจดีนะคะยังไม่ได้มองอะไรไกลๆมีคนเข้ามาคุยก็คุยหรือคุยกันคุยแบบหลายๆคนก็ได้หรือสองคนก็ได้นะคะจนกว่าตัวเองจะรู้สึกแล้วว่า มั่นใจละ ว่าจะได้เจอคนที่ใช่นะคะอารมณ์ประมาณแบบนั้นก็เลยมองในสถานะของชาวตุลเนี่ยตัวเองตอนนี้มีคนเข้ามาให้คุณคุยนะคะแต่คุณก็ยังมีสิทธิ์เลือกหรือต้องการอยากจะเลือกก่อนนะคะต้องยังไม่พร้อมชัดเจนหรือยังไม่ได้มองอะไรไกลๆนะคะเอาแค่วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้นะคะเอาแค่ช่วงจังหวะนี้แหละนะคะ แล้วก็บางท่าน ได้ทั้งเด็กบางท่านได้ทั้งผู้ใหญ่ นะคะบางท่านได้ทั้งเด็กได้ทั้งผู้ใหญ่แล้วก็ในบางเคส จะมองแบบนี้ต้องการใครก็ได้ที่เข้ามาคุยคุยเพื่อความสบายใจคุยเพื่อลืมเรื่องราวในอดีตคุยเพื่อลืมปัญหาในอดีต นะเป็นการพยายามที่อยากจะเริ่มต้นใหม่ คนเราที่พยายามอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ยก็มันก็เหมือนกับว่าฉันต้องการคุยกับใครสักคนหนึ่งแหละที่ทำให้ตัวเองได้รู้สึกถึงความผ่อนคลายความสบายใจนะคะ มีคนเข้ามาจีบค่ะชาวตุล อาจจะเป็นคนมีตำหนินะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะคะ หรืออาจจะได้ใครสักคนหนึ่งก็ได้ ที่คนคนนี้ น่าจะเป็นคนอ่อนโยนนะเนี่ย ชาวตุลชอบไหมเนี่ยคนอ่อนโยน แข็งนอกอ่อนในดีกว่า นะแข็งนอกอ่อนในได้โอเคนะคะแล้วก็อาจจะได้คนทางไกลด้วย น่าจะเป็นคนมีตำหนิแหละคนผ่านการมีครอบครัวมาแล้วก็ได้นะคะหรืออารมณ์ประมาณว่าคนที่เขาเข้ามาคุยอ่ะเขาก็ยังอยากจะพยายามสื่อสารกับคุณอยากจะพยายามคุยกับคุณ เพราะว่าคนคนนี้ อยากจะมองอยากจะบอกว่าเขา เรียกว่าเขาคาดหวัง เขาอาจจะคาดหวังในเรื่องของ รักสำเร็จหมายถึงเขาคาดหวังไปถึงอนาคตนะคะ มีการคาดหวังถึงอนาคตค่ะมีการคาดหวังไปถึงการสร้างโอกาสกันและกันนะคะแต่เขาอาจจะรู้สึกก็ได้ว่าชาวราศีตุลเนี่ย สำหรับเขาแล้วเนี่ยไม่ได้ง่ายเลยต้องใช้ความพยายามจีบ ต้องใช้ความพยายามมากๆนะคะอาจจะเป็นคุณที่คุณรู้สึกว่าคุณยังเป็นตัวของตัวเองอยู่ยังไม่พร้อมอะไรใดๆกับใครอยู่ยังไม่มีใครมาสามารถเป็นเจ้าของคุณได้อารมณ์ประมาณแบบนี้นะคะเลยต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมาก และที่สำคัญนะคะเขาอาจจะรู้สึกว่า คุณอาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาอะแต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าสำหรับคุณแล้วอะเขาคือคนที่ใช่หรือเปล่าแต่คุณเนี่ยคนที่ใช่สำหรับเขาละนะคะ โอเค ในบางเคสเพื่อนเก่ามานะ คะในบางเคสเพื่อนเก่ามาหรือจะมองในมุมมองว่าที่มีความแตกต่างในเรื่องของสถานะเรื่องของอายุก็ได้นะคะตรงนี้ก็จะมีโอกาสด้วย เพื่อนเก่าก็ได้นะเนี่ย นะคะหรือ ไม่ใช่เพื่อนเก่าแต่เขารู้สึกว่าทำไมระหว่างเขากับคุณเหมือนเคยมีความผูกพันกันมานะมันทำให้เขาได้รู้สึกว่าคุณนี่แหละคือคนที่เขาอยากจะพัฒนา นะคะแต่เขาไม่แน่ใจเลยว่าคุณต้องการพัฒนากับเขาหรือเปล่า ตุล ยังมองเห็นเรื่องของความรักเป็นเรื่องของ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาที่สบายสบายอ่ะอารมณ์ประมาณนั้นน่ะนะคะ ยังมองเห็นเป็นแบบนี้นะ มองเห็นว่าคุณมีคนเข้ามาจีบคุณนะ การคาดหวังมีคนเข้ามาจีบแต่เหมือนกับคุณก็ไม่ได้คาดหวังอ่ะจะมองแบบนี้ นะจะบอกว่าก็ไม่ได้คาดหวัง ยังไม่ได้อะไรที่มันส่งผลชัดเจนมากนักหรือบอกแล้วว่าช่วงนี้ชาวราศีตุลยังอยากจะเป็นตัวของตัวเองอยู่ยังอยากจะไม่ได้ยังไม่ได้คิดอยากจะแบบว่ามีความคิดมากในเรื่องของความรักอารมณ์ประมาณนั้นแต่ในบางเคสค่ะนะคะบางเคส อาจจะมีใครสักคนที่เป็นคนรู้จักเก่าๆเข้ามาในชีวิตนะคะ คนเก่าตรงนี้อาจจะเป็น แฟนเก่ากิ๊กเก่าได้หมดนะหรือคนไกลก็ได้หรือเป็นคนไกลคนมีตำหนิก็ได้ค่ะได้ทั้งนั้นแต่ก็ยังมองในมุมมองของชาวตุลว่า ใดๆก็แล้วแต่คุณอาจจะมีอะไรในใจเคลือบแคลงแอบแฝงว่าฉันก็ยังไม่อยากจะชัดเจนนะคะยังไม่ได้มีความชัดเจน ทุกสิ่งทุกอย่าง คือต้องการอยากจะเป็นตัวของตัวเองซะก่อน หรือทุกสิ่งทุกอย่างคือการคุยกัน คือการคุยกันมันอยู่ในสถานะของคนที่คุยกันให้ดูว่าการคุยกันตรงนี้มันสามารถไปด้วยกันได้ดีไหมสามารถส่งเสริมกันและกันไหมถ้าไม่ได้ส่งเสริมกันและกันคุณก็อาจจะ รู้สึกได้อะแค่ว่า ฉันก็มีสิทธิ์ทางเลือกอื่นนะคะก็เป็นแค่คนคุยเท่านั้นเองส่วนใครยังไม่มีเลยค่ะ ใครที่ยังไม่มีเลยใจทำไมไปนึกถึงอดีตล่ะคะ อยู่ดีๆความรู้สึกของคุณหรือความทรงจำอดีตมันผุดขึ้นมาก็ได้ นะคะจะมองแบบนี้ว่า เขาเรียกว่า เป็นการนึกถึง <coughs> เพื่ออะไร เพื่อทิ้งทวนได้ไหมก็น่าจะได้ นึกถึงความทรงจำเก่าๆเรื่องแย่ๆเก่าๆเพื่อตัวเองจะได้แบบว่า ปล่อยวางถ้าจะมองแบบนี้ก็น่าจะเป็นการปล่อยวางเพื่อตัวเองจะได้เริ่มต้นใหม่สักทีอารมณ์ประมาณนั้นเป็นการนึกถึงว่า เข้าไปถึงไหนแล้วแล้วทำไมเรายังต้องไปนึกถึงอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะปล่อยวางเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะนั่นคือคนที่ไม่ได้เปิดใจ โอเคก็น่าจะประมาณนี้ส่วน ในบางท่านก็มีความหวังว่าอยากจะได้คู่ต่างถิ่นแดนไกล หรือหมายถึงคู่ต่างเชื้อชาติต่างศาสนา นะคะบางท่านหวังแบบนี้หรือบางท่านรู้สึกได้ว่าบุญทำกรรมแต่งค่ะจะถูกชะตากับคนต่างเชื้อชาติต่างศาสนาได้ไหมก็ได้นะคะนั่นคือบุญทำกรรมแต่งที่คุณรู้สึกว่า ฉันต้องการคนไกลๆดีกว่า นะคะมันอาจจะมีอะไรที่ เสมอภาคกันนะคะเสมอภาคกันอย่างเงี้ย นะคะคุณก็อาจจะหวังแบบนั้นก็ได้ แต่ถ้าถามว่าเร็ววันเนี้ย จะมีเข้ามาไหมเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาคุยกับคุณแหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ทั้งนี้ทั้งนั้น มันอาจจะไม่ใช่จังหวะที่คุณจะต้องตัดสินใจในเรื่องของความรักนะคะยังไม่ได้ตัดสินใจว่าเอ้ยจะต้องชัดเจนเลยนะนู่นนี่นั่นเลยนะมันเป็นแค่โอกาสของคุณมากกว่าที่จะมีคนเข้ามา เพราะว่ายังเห็นอยู่ว่าชาวตุล นะคะชาวตุลเป็นคนที่ช่างเลือกอยู่แล้ว เป็นคนที่เลือกมาตรฐานอยู่แล้วเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองมากอยู่แล้วนะคะ และบางท่านก็มีเก่าๆเข้ามาจริงๆนะ <coughs> อาจจะมีกะข้อตกลงอะไรกันบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของคนเก่าๆแต่ก็ยังมองว่าคุณก็ยังไม่แน่ใจ นะคะกับคนเก่าๆเหมือนกัน คุยค่ะคุยได้เอาที่ตัวเองสบายใจแต่ตัวเองยังไม่อยาก จะรีบร้อนผูกมัดอะไรใดๆซะมากกว่าคือคุยได้อะอยู่ได้นะคะ อยากจะมีใครเข้ามาคุยก็ได้ที่ทำให้ตัวเองรู้สึกถึงความสบายใจก็ได้แต่ก็ยังไม่มีเงื่อนไขเท่าที่เห็น ยังไม่ชัดเจนยังไม่มีเงื่อนไขถึงแม้ว่าจะเป็นคนเก่าเข้ามาก็ตามคนที่เคยทำร้ายจิตใจของคุณก็ตามแต่คุณก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันก็ยังไม่มีเงื่อนไข นะคะอารมณ์ประมาณนั้น และบางท่านก็ไม่ได้เก่าบางท่านก็โชคดีมีเกณฑ์เดินทางได้พบรักไกล พบรักทางไกลอารมณ์ประมาณนั้นได้ แต่ก็ยังรู้สึกได้แหละว่ามันยังไม่ชัดเจนอยู่ดีในช่วงนี้ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะของชาวตุล ก็ไว้ไปติดตามในเรื่องของความรัก เรื่องของงานเรื่องของเงินในคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณมากๆสำหรับ FC ที่ยังติดตามรับฟังรับชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับคอมเมนต์ที่ส่งกำลังใจเข้ามาด้วยแล้วก็ FC ใหม่ด้วยขอให้ทุกท่านนะคะช่วงนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขช่วงนี้ชาวราศีตุลระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณไปเล็งกับเสา นะคะบางทีมันมีเรื่องวุ่นๆวายๆบางทีมันมีในเรื่องของ ปัญหาบางปัญหาบางทีมันมีในเรื่องของการอยากจะทำอะไรใหม่ๆอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ก็ เรียกว่า เอาใจช่วยชาวราศีตุลนะคะเพราะปีนี้การอยากจะเริ่มการทำอะไรของคุณก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นโอกาสช่องทางของการเงินนะคะในปีนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะขอให้ทุกท่าน โชคดีนะคะโชคดีแล้วก็มีความสุขมากๆแล้วก็ไว้ไปติดตามคลิปการงานคลิปการเงินคลิปอื่นๆทั่วไปนะคะสวัสดีค่ะ